สวัสดีดีดีหากวันนี้ไม่มีสุขใจอยากจะชวนชวนไปออกไปเที่ยวเล่นกันกับปอนเธอมีมีมีเรื่องใดๆไม่ต้องเดือดร้อนแค่บอกปอน
ทุกคนกินตัวเองได้กินตัวเองอ่ะหยิบตึกอ่ะกินอะไรตึกไหนนี่อ่ะเอาต้นไม้ดีกว่าไหมต้นไม้เออปราสาทข้างหลัง
เฮ้ยจิ๋วกินเทียนแล้วกินเทียน
แค่บอกปอนเรื่องเดือดร้อนไม่ใช่เรื่องใหญ่
เทียน
ปังปอนตัวเล็กและตาก็โตเขาเป็นฮีโร่ไม่ว่าที่ไหนปอนสดใส
แล้วท้องฟ้า น้องเทป เล็ก
อร่อยไหมคะจิ๋ว
และชอบช่วยเหลือจิตใจกล้าหาญไม่เคยย่อท้อปอนสุดเจ๋งแม้ตัวจะจิ๋วแต่
เต้ ไม่หัน
เด็กจิ๋วอร่อยไหมฮะ
ใจไม่จิ๋วไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าเขานั้นก็คือปัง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 ปอนปัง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 ปอนคนซ้ำเส้นหน้าตาก็ดีปัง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 ปอนมิสเตอร์บิ๊กเพื่อนซีคู่ใจปัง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 ปอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายปัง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 ปอนวุ่นวายนิดมันก็หนุกดีปัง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 ปอนบุกตะลุยไปได้ทุกที่ปัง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 ปอนมีเพื่อนพ้องหันซามากมายปัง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 ปอนสนุกสุขสันต์เฮฮาสุขใจปัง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 ปอนปอนขอเล่นขอเล่นด้วยคน
กินได้แต่ หยอด หยอด อย่าอย่ามาหยอด หยอดคนละแมวอย่าอย่า เดี๋ยวอย่างนั้นดิเดี๋ยวอ่าเด็กหนึ่งสอง เดี๋ยวสินับดีหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามกินใส่ไหม กินใส่ไหม อ่าค่ะหน้า ให้เจี๊ยบ ปากม่วงเชียว เฮ้ยได้
กินเลยจิ๋วจับจะกินได้ไหม
อ่ะพี่ตี้กับเร็ว ขอยืมขอเอานี่มา
หนึ่งสองสองหนึ่ง
เดี๋ยวไปถ่ายก่อน
กินเลยกินเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
อ้าวกินเค้กไม่ได้เหรอ
สอง
อืม
สวัสดีดีดีหากวันนี้ไม่มีสุขใจอยากจะชวนชวน
กลับมานะ
กินได้ไหมลูก
ไปออกไปเที่ยวเล่นกันกับปอนเธอ
น่ากินได้เหมือนเยอะ
เหรอ
มีมีมีเรื่องใดๆไม่ต้องเดือดร้อนแค่บอก
อ่ะแบบเพื่อนกินจิ๋วอ่ะ
อ่ะใครจะ
ปอนแค่บอกปอนเรื่องเดือดร้อนไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไปต่อแถวอ่ะเดี๋ยวไปคนแรก
ปังปอนตัวเล็กและตาก็โตเขาเป็นฮีโร่ไม่ว่าที่ไหนปอนสดใสและชอบช่วยเหลือจิตใจกล้าหาญไม่เคยย่อท้อปอนสุดเจ๋งแม้ตัวจะจิ๋วแต่ใจไม่จิ๋วไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าเขานั้นก็คือปัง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 ปอนปัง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 ปอนคนซ้ำเส้นหน้าตาก็ดีปัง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 ปอนมิสเตอร์บิ๊กเพื่อนซีคู่ใจปังปังปัง
อ่ะจิ๋วให้อาร์ตกัดด้วยอาร์ตกัดเลย
เร็วพี่หลิน
ปังปอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายปัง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 ปอนวุ่นวายนิดมันก็หนุกดีปัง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 ปอนบุกตะลุยไปได้ทุกที่ปัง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 ปอนมีเพื่อนพ้องหันซามากมายปัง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 ปอนสนุกสุขสันต์เฮฮาสุขใจปัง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 ปอนถึงตัวจะเล็ก
พี่หลิน เอา เอาเอาเหรอ มาใส่รองเท้า เดี๋ยวขาดเลย คนไหนกินหมดแล้วเอาไม้มาเติมนะลูกอย่าเอาไม้ทิ้งนะคะเอาไม้มาเติมใหม่ได้ เอาไม้มาเติมได้เลยนะคะ
แต่หัวใจฮีโร
เดี๋ยวรอเพลงมานะโอ้ย เดี๋ยวรอเพลงมาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเต้นกัน
เดินเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสัญญาณก่อนถอยห่างจากเก้าอี้คนละหนึ่งแก้วเอ้ยหนึ่งหนึ่งก้าวก่อน อ้าวย้ำก่อน เตรียมเปลี่ยนท่านะอาม้วน หัน หันทางนู้น อ่ะเดินเลยเดินเดิน เอาเต้นตามพี่เปนะ เอาบน ล่าง เฮ้ยได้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 โอเค เดี๋ยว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  มาดูกัน เดี๋ยวสองคนนี้เป็นแฝดกันหรือเปล่า
เฮ้ย พี่น้องกันพี่น้องกันครับ
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
นั่งก่อน
น้องนั่งก่อนหรือพี่นั่งก่อน
น้องนั่งก่อนแต่ตี้ตัวใหญ่กว่าแม่เห็น
อ้าว อ่าโอเค
<laughs> ปาร์ตี้ไม่เป็นไรลูก
โอเคปรบมือก่อน โอ้นี่สี่คนแล้วถอยออกก่อนหนึ่งเก้า ถอยออกก่อนถอยออกก่อนถอยก่อนให้อยู่เฉยๆก่อน ย่ำ อ่ะม้วน อ้าวเดินเฮ้อ้าวพี่ปอนผิดด้านแล้วเอามาเร็ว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  เอาท่าไหนดี เอาตบมือ ตบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ปอนพี่ปอนนั่งไม่ทันครับ เอาพี่ปอนจะนั่งกับน้องพิมพ์เหรอ โอเคอ่า เดี๋ยว หนูหนูบอกหนูไม่เต้นแล้วค่ะหนูไม่เต้นแล้ว ยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด เอาทุกคนกระโดดก่อน ยังกระโดดให้นั่งไม่ใช่กระโดด กระโดดก่อนไม่ใช่นั่งลูก เฮ้ยด้วย ยัง ยังใจเย็นยัง ลงแล้ว
เมมีนั่งก่อนก้นเมมี
เมมีนั่งก่อน
อ่าเจียวขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
อ่านี่ไปรับของรางวัล
ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้โว้
สวัสดีดีดีหากวันนี้ไม่มีสุขใจ อยากจะชวนชวนไป ออกไปเที่ยวเล่นกันกับปอนหากคุณมีมีมีเรื่องใดๆไม่ต้องเดือดร้อนแค่บอกปอนแค่บอกปอนเรื่องเดือดร้อนไม่ใช่เรื่องใหญ่ ปังปอนตัวเล็กและตาก็โตเขาเป็นฮีโร่ไม่ว่าที่ไหนปอนสดใสและชอบช่วยเหลือเขาใจกล้าหาญไม่เคยย่อท้อปอนสุดเจ๋งแม้ตัวจะจิ๋วแต่ใจไม่หิวไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าเขานั่นก็คือปัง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 ปอนปะปะปังปังปอนหุ่นสัมเส้นหน้าตาก็ดีปะปะปังปังปอนมีเจ้าบิ๊กเพื่อนซีคู่ใจปะปะปังปังปอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายปะปะปังปังปอนวิ่งไวนิดมันจะดูดีปะปะปังปังปอนบุกตะลุยไปได้ทุกที่ปะปะปังปังปอนมีเพื่อนพ้องกันซามามาปะปะปังปังปอนสนุกสุขสันต์เฮฮาสุขใจปะปะปังปังปอนปอนขอเล็กขอเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ข้างหลังโอเคไป เดี๋ยว ยักษ์ตัวนี้แปะใครได้คนนั้นแข็งนะ พร้อมไหม แปะใครได้คนนั้นแข็งนะเออ มาแล้วเอ้ายายแปะยายแปะเฮ้ย ไหนนี่ยายแปะได้ไหม ยายแปะได้ไหมอ่ะ อ่าโอ้ ใจเย็นอ่าแปะแข็งเหรอใช้ยาแข็งบ้าง อ่า อ่าเดี๋ยวบ้านบ้านแบนบ้านแบนลูกบ้านแบน
เด็กจิ๋ว
เราไม่มีห้าไม้ดองนะ
ใกล้จะเก็บแล้วนะ
ทำได้ไม่ได้หรอก
ได้
จริงนะ
จริงนะ
ตีนะตีไปตอนนี้เลย มาตอนนี้เลย
แต่พอพอบอกว่าเริ่มปุ๊บห้ามถือโอเคนะกติกาห้ามปล่อยมือ ถ้าพร้อมแล้วสามสอง หนึ่งเอาไปเลยไปเลยไหลห้ามจับห้ามจับห้ามไหว
ไปเร็ววิ่งไปหาพี่เป้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้
พี่เป้
เดี๋ยวอ้าวเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยเฟยไม่เห็นเลยอ่ะ ขอใหม่ได้ไหมอ่ะเมื่อกี้หัวร้อยกันแบบไหนเนี่ยดูดีเลยอ่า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 จับ ไม่ใช่
ไม่ได้ลูกไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ลูก
ไม่ใช่ แบบนี้แบบนี้เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ๋อ อ้าวหมวกหล่นโอ้ยเออแบบนี้อ่า แล้วมันจะค่อยไหลไปเอาไหลไปไหลไปไหลเอออย่างนี้แหละ เออเออฮึบฮึบอ่าอะไรอย่างนี้อ่ะอ่า
อ๋อ
โอเค
เอามาให้ค่ะ
คนอยู่ในห่วงสองอันนี้ เอาฮึบฮึบฮึบเอายัดกันเข้าไปเอายัดเอายัดจะรักยัดยัดยัดแล้วเอาเอาเอาโอเคเนี่ยถือว่าทำตามคำสั่งได้ทุกคน จับคู่กลุ่มเลขคี่
เล็กกี้
เลขคี่เลขคี่มีอะไรบ้าง
สาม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 
เอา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 สี่นี่สี่สามสามสองสอง
สามสามสาม
สอง
อ้าว
นี่ก็มีสามอันนี้มีสองนี่คู่แล้วเนี่ย
ไอ้นี่โดน โดนทิ้งเลยเหรอ
นกคู่โดนทิ้งแล้วเนี่ย
มาจับมาจับมาจับเพราะมีจะได้เลขห้าจับนี่จับนี่
โอ้โห
โอ้ฉลาดมาก
อยากได้ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงสองผู้ชาย เดี๋ยวบ้า เดี๋ยวน้องพรีมคะ
เด็กจิ๋วเด็กผู้หญิง
พี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ พี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ฉันมาเล่นด้วยเลย
คุณแม่เล่นไหมครับ คุณแม่คุณแม่คุณพ่อมาเล่นด้วยกันไหมครับตอนนี้ตอนนี้เป็นเล่นเล่น
เอาคุณแม่เชิญหน่อยครับคุณแม่เชิญหน่อยเลย
แต่ถ้าถึงเลขเจ็ดให้พูดว่าเซเว่น ถ้าถึงเลขสิบเอ็ดให้พูดอีเลฟเว่น
สอง
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เซเว่น
เซเว่น
เข้าใจไหมเอาใหม่เซเว่นแล้วก็
เซเว่น
เอาใหม่เอาใหม่
แปด แปดเก้า
เอาใหม่นะ
นี่ใครผิดต้องออกมาเต้นนะ
ตะกี้ตัวอย่าง ตะกี้ตัวอย่าง
มีบทลงโทษไหมครับพี่เปครับ
บทลงโทษจะต้องมาเป็นไก่ย่างกับพี่เฟล
นับไม่ถูกนะนับเลขถูกปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ใช่เต้นแค่เด็กนะผู้ปกครองมาเต้นด้วย
ไม่เอา
มานี่
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อีเลเว่น
ย่าง ไก่ย่างมาเลย
ขอเชิญไก่ย่างมานี่เลย อ้าวอ่ะร้องกันเป็นใช่ไหมพร้อมนะ
ใส่ปีกก่อน ไก่ย่างถูกไก่ย่าง
ใส่ปีกก่อน เดี๋ยว ไก่คราวนี้ต้องเป็นไก่สาวๆค่ะ
ใส่ปีก
พร้อมนะคะเดี๋ยวทุกคนทุกคนช่วยกันร้องนะครับ พร้อมแล้วอ้าว
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันกระโดด
มันกระโดดไปเสีย
เสียบสุด เออ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ เอาไม่เต้นเหรอ อ้าวหนูว่า อะไรอ่ะ ไก่อะไรเหรอคะ ไอจริงจริงจริง ไก่อายค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอได้มาเล่นกันใหม่ นะครับ อ่ะขอแท็กก่อนแท็กก่อนแท็กก่อน โอเคโอเค
นะต้องเป็นคนที่หนี น้อยออก ดูดูดู ไปเป็นไอ้คนนี้ แบบผู้จ่าได้แล้ว แบบผู้จ่าได้แล้ว เดี๋ยวว่าไงล่ะ เอาเอา ให้เปลี่ยนนะพอดีเลยใครไม่หญิงไม่งอเป็น ใครอ่ะ นี่ไอ้นี่แอบเป็น แข็งแข็งไม่ใช่ไม่มีเป็นไม่เขาเป็นเขาเป็นไม่เขาต้องไปช่วย
เจียวเป็นไงชอบไหมคะงานปาร์ตี้
ชอบมากค่ะชอบสายไหม
พี่ปังปอนใจดีไหมคะ
ปังปอนเอาสายไหมเอาลูกโป่งมา เอาเกมมาเล่น
มาได้ไงคะแคมูล
ก็คือปังปอนเนี่ยเขามีจัดวันเกิดให้เด็กๆได้ ถ้าเด็กๆคนไหนสนใจก็ติดต่อไปที่ปังปอนเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ลิงก์ Facebook เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้ปังปอนไปจัดงานเลี้ยงวันเกิดปีใหม่หรืออะไรก็ตามที่บ้าน ก็ติดต่อปังปอนไปเลยอยากได้
ได้แบบนี้เลยฮะ
แล้วแต่เลยอยากได้แบบไหนจะเอาบ้านลมไหมจะเอาสายไหมไหมจะเอาเค้กวันเกิดไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีจัดให้ได้หมด ลองคุยกันดูว่าเอาธีมแบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เจียวชอบอะไรบ้างฮะวันนี้ชอบสายใหม่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านลม
จะว่าลง
แล้วก็เกม
อ๋อไม่ชอบว่าลงเพราะว่าครับกระโดดเหยียบ
<laughs> โอเคบ๊ายบาย